สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะพี่น้องค่ะ มาพี่น้อง มื้อนี้ได้ตำบักหุ่ง ส้มตำ ส้มตำค่ะ ตำเองพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ใส่บักกอกพร้อมเด้อมื้อนี้ ใส่กุ้ง ลูกกุ้ง ลูกกุ้ง กุ้งตัวน้อยๆหนึ่งดอกพี่น้อง น้ำนัวพี่น้อง น้ำนัว ซิมน้ำนัวๆซะก่อน ตาแซ่บบ่พี่น้อง เสียที่บ่มีเม็ดกระถิน ไม่มีเม็ดกระถิน มาแซ่บกันเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ กุ้งตัวบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง น้ำนัวคัก ตำเองแซ่บเอง น้ำนัวๆพี่น้อง แซ่บมาก เส้นบักหุ่ง มื้อนี้เป็นเส้นขูดเด้อพี่น้อง ใส่แบบขูด อยากกินเส้นยาวๆจั่งซี้เนี่ย คืออยากไปเป็นเส้นยาวๆ ก็เลยใส่สูตรขูดเอา น้ำจิ้ม น้ำจิ้มแซ่บๆพี่น้อง แซ่บนัวแฮง น้ำปลาแดกนัวคัก อันนี้คือต้นอ่อนทานตะวัน น่าจะเป็นต้นอ่อนทานตะวันล่ะ บางคนเอิ้นว่ายอดอ่อนทานตะวัน บอกจะพูดสิเอิ้น น้ำนัวนัวมาก ใส่บักพริก 10 หน่วย เผ็ดเผ็ด อันนี้เขาเอิ้นผักอิหยัง ผัดใส่น้ำมันหอยแซ่บบ่นี่ ผักกวางตุ้งอยู่บ่ บ่ฮู้มันคือผักหยัง กินอย่างเดียว บ่ฮู้ชื่อมัน แซ่บ ตำเองก็แซ่บจั่งซี้แหละพี่น้อง ไข่ต้ม เผ็ด พี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ เอาไปกินต่อ ขอบคุณ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะเนาะ <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เผ็ด